จังหวัดอุทัยธานีเป็นจังหวัดภาคเหนือตอนล่างโดยตั้งอยู่ส่วนกลางของประเทศไทย อุทัยธานีเมืองประวัติศาสตร์อันยาวนานกว่า สามพัน ปี จากหลักฐานยืนยันในหลายพื้นที่เช่นโครงกระดูกเครื่องมือหินกระเทาะจากหินกรวด ภาพเขียนสมัยก่อนประวัติศาสตร์บนหน้าผาเขาปลาร้า จังหวัดอุทัยธานีแบ่งการปกครองออกเป็นแปดอำเภอคืออำเภอเมืองอุทัยธานี อำเภอลานสัก อำเภอหนองขาย่าง อำเภอหนองฉางอำเภอทับทัน อำเภอบ้านไร่ อำเภอสว่างอารมณ์และอำเภอห้วยคด อุทัยธานีมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากมายไม่ว่าจะเป็นวัดจันทารามหรือวัดท่าสุงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญประจำจังหวัด โดดเด่นด้วยวิหารแก้วหนึ่งร้อยเมตรซึ่งประดับประดาด้วยแก้วทั้งวิหารอีกทั้งอลังการกับปราสาททองคำซึ่งตัวปราสาทประดับด้วยลวดลายไทยติดทองคำเปลว เขาสแกกรังเป็นสถานที่ที่ชาวอุทัยธานีนับถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์และนิยมเดินทางมากราบไหว้พระคู่บ้านคู่เมืองและบนยอดเขาเป็นที่ตั้งของหมุดโลกหนึ่งในสามของทวีปเอเชีย วัดอุโปสถารามวัดเก่าแก่ริมแม่น้ำสแกกรังที่มีสถาปัตยกรรมที่หลากหลายรวมไปถึงมณฑปแบบตะวันตกและวัดถ้ำเขาวงซึ่งเป็นอาคารเรือนไทยเก่าแก่สร้างด้วยไม้ทั้งหลังท่ามกลางฉากหลังเป็นภูเขาหินปูนสูงตระหง่าน สวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยที่บ้านชายเขาอำเภอลานสักเป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าท่องเที่ยวมีบรรยากาศสวยงามเหมาะกับการถ่ายภาพและนอนพักแรม นอกจากวัดวาอารามที่สวยงามแล้วจังหวัดอุทัยธานียังเต็มไปด้วยสถานที่ทางธรรมชาติที่น่าทึ่งเช่นหุบป่าตาดซึ่งเป็นโถงธรรมชาติอันน่าอัศจรรย์ราวกับป่าในยุคดึกดำบรรพ์จนขึ้นชื่อว่าเป็นดินแดนจูราสสิกเมืองไทยและเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งที่ขึ้นชื่ออย่างมากในเรื่องของผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์และสัตว์ป่าที่อาศัยอยู่อย่างชุกชุมจนได้รับการขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกโลกทางธรรมชาติโดยยูเนสโก นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมที่น่าสนใจอย่างการเที่ยวชมถ้ำพุหวายถ้ำสวยขนาดใหญ่ที่ภายในมีหินงอกหินย้อยรูปร่างสวยแปลกตาและเหล่าค้างคาวกว่าเก้าสายพันธุ์สัมผัสมนต์เสน่ห์แห่งวันวานบนถนนสายวัฒนธรรมที่ตรอกโรงยาพลางลิ้มลองอาหารขึ้นชื่อของเมืองอุทัยและช็อปของฝากเล็กๆน้อยๆกลับบ้านตลอดจนสัมผัสชีวิต slow life ใกล้ชิดธรรมชาติที่เกาะเทโพหรือชุ่มฉ่ำไปกับสายน้ำพร้อมเก็บภาพถ่ายเก๋ๆที่ฝายกั้นน้ำปางสวรรค์